ชื่อกันนะครับชื่อจริงก็กันกิ่งเพชรรัตน์ปัจจุบันก็ทำเกี่ยวกับพวกการขาย design asset ออนไลน์ตามพวกเว็บ Microstock อะไรพวกนี้ครับก็มีกราฟิกมีภาพมีวิดีโออะไรประมาณนี้ครับก็มีทีมของตัวเองทำทีม ก็ตอนนั้นก็ตัดสินใจเรียนนิเทศศาสตร์เนาะมันจะเรียนเกี่ยวกับพวกเป็นองค์รวมของการสื่อสารหรือนิเทศศาสตร์มหาบัณฑิตเงี้ยครับเพราะอย่างที่บอกไปก็ผมก็จบเกี่ยวกับการออกแบบสื่อมัลติมีเดียมาเนาะก็เลยตัดสินใจที่จะมาเลือกเรียนเกี่ยวกับที่สิ่งที่มันจะ support ก็คือการหลักของการสื่อสารว่าเราจะผลิตสารผลิตสื่ออย่างเงี้ยส่งไปกับผู้รับสารยังไงให้มันเกิดประสิทธิภาพอย่างเงี้ยครับก็เลยตัดสินใจเรียนนิเทศศาสตร์องค์รวมเนาะก็จุดเด่นของหลักสูตรนี้ก็คือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของเพื่อนที่มาเรียนด้วยไงครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่ทำอาชีพเกี่ยวกับสื่อมาหลากหลายไม่ว่าจะเป็นนักข่าวทำรายการทีวีทำสกู๊ปอะไรเงี้ยครับเราก็ได้มีการพูดคุย discuss กันเกี่ยวกับมุมมองแต่ละอาชีพ ในวงการสื่อเนาะว่ามีอะไรอะไรยังไงประมาณไหนบ้างอะไรเงี้ยครับก็ทำให้เราสามารถที่จะมาปรับเปลี่ยนแลกเปลี่ยนมุมมองกันได้อะไรเงี้ยครับ บรรยากาศในการเรียนก็สนุกดีครับเพราะเนื่องจากว่าก็เป็นคนที่ทำอาชีพเดียวกันเนาะมันก็ได้แบบมาพูดคุยกันได้แลกเปลี่ยนมุมมองกันบางคนก็เคยทำรายการแบบไปต่างประเทศไปแบบเข้าป่าอะไรเงี้ยก็มาแลกเปลี่ยนกันเอ้ยไปถ่ายรายการในป่าเป็นไงต้องเตรียมคอนเทนต์เตรียมสกู๊ปเตรียมอะไรอะไรเงี้ยครับบางคนก็มาสายการเมืองเลยว่าเอ้ยไปเจออะไรบ้างไปลุยน้ำท่วมมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเขามีการเตรียมตัวยังไงอะไรเงี้ยส่วนใหญ่จะเป็นมันก็จะได้เจอ connection หลายๆแบบเงี้ยได้เจอเพื่อนหลายๆแบบที่ทำในสายอาชีพเดียวกันว่าเขาเป็นอะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับอาจารย์แต่ละท่านก็มีประสบการณ์มีความชำนาญกันคนละด้านเนาะแต่ละคนก็ถ่ายทอดกันคนละแบบเงี้ยครับแล้วก็จับสิ่งที่อาจารย์ถ่ายทอดมาแล้วก็มาประยุกต์ใช้เป็นของตัวเอง ก็หลักสูตรที่ผมเรียนจะเป็นเสาร์อาทิตย์นะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้เวลาเสาร์อาทิตย์นี่แหละในการทำในการอะไรเงี้ยครับส่วนก็จะมีบ้างที่แบบว่าต้องไป ค้นข้อมูล thesis ตามมหาลัยก็จะอาศัยไปวันธรรมดาก็คือก็ต้องอาจจะต้องหยุดงานวันนั้นที่มีไปประมาณนั้นครับ พัฒนางานตัวเองให้มันดีขึ้นเงี้ยปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัยของโลกที่สื่อก็เปลี่ยนไปแล้วก็มีการปรับตัวไปเรื่อยๆครับคติประจำใจผมคือการที่ไม่หยุดที่จะเรียนรู้แล้วก็เรียนรู้อยู่ตลอดเวลาครับ